ผนึกกำลัง 2 PD Mrs Thailand World Bangkok 2025 และ Mrs Thailand World Chonburi 2025 เวทีทรงคุณค่าเพื่อปลุกพลังสตรีที่สมรสแล้ว พร้อมเปิดตัวผู้เข้าประกวด Top Finalist สู่ Road to Mrs Thailand World 2025 เวทีประกวด Mrs Thailand World 2025 เวทีสำหรับผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้ว ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ภายใต้คอนเซปต์ Shine Your Aura แค่เป็นตัวเองแล้วเปล่งประกายในแบบของคุณ เวทีที่ทรงคุณค่าภายใต้การนำของคุณ กิตติพร นันตานนท์ ผู้อำนวยการกองประกวด Mrs Thailand World และผู้ถือลิขสิทธิ์ National Director Mrs. World โดยเวที Mrs Thailand World เป็นเวทีที่มุ่งเฟ้นหาผู้หญิงที่เป็นแรงบันดาลใจ ที่ไม่เพียงแค่ความงามจากภายนอก แต่ต้องเป็น Inspiration Queen ที่สามารถส่งต่อพลังบวกให้กับสังคม และคนรุ่นใหม่ เปล่งประกายแสงออร่า เพื่อไปชิงมงระดับโลกใน Mrs. World 2025 ที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกาในช่วงปลายปีนี้
ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเราได้คุยกันระหว่างกรุงเทพชลบุรีนะคะ แล้วก็เลย มา collab กันนะคะ ในการที่จะมาแถลงข่าวร่วมกัน แล้วก็อยากจะขอบคุณทางสปอนเซอร์นะคะ ผู้สนับสนุนด้วยที่ ให้ความสำคัญเห็นแก่ความสำคัญของและก็โอกาสนะคะ ของงานเวที Mrs. Thailand World นะคะ ทั้งชลบุรีแล้วก็กรุงเทพ ก็เลยมาเป็นผู้สนับสนุนเราด้วยนะคะ จัดงานวันนี้ก็เลยเพื่อที่จะเปิดตัวนางงามนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์เราด้วยค่ะวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับชลบุรีนะคะ วันนี้เป็นโอกาสแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการ collab ที่ลงตัวแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ให้ความสนใจ ถึงแม้เราจะเป็นนะคะเวที Mrs. ไม่ธรรมดาไม่แพ้กับเวทีใดๆแน่นอนนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราทุกคนคุณภาพ แล้วก็มีศักยภาพแน่นทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้สื่อทุกท่านนะคะ ติดตามการประกวดทั้งเวทีกรุงเทพมหานครและเวทีของชลบุรีนะคะ กิจกรรมแน่นแล้วก็ยังส่งเสริมในด้านของภาครัฐและเอกชน แล้วก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศด้วยค่ะ
อยากให้ทั้งสองจังหวัดนะคะให้ช่วยพูดรายละเอียดสักนิดนึงไฮไลท์สำคัญที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละจังหวัด ในส่วนของกรุงเทพมีอะไรยังไงบ้างคะเริ่มจากกรุงเทพก่อน
ค่ะของกรุงเทพก็เดี๋ยวเราจะมีที่จะไป ร่วมกับทางนครปฐมนะคะ แล้วก็ไปงานของกองใหญ่และตัวของกรุงเทพเองก็จะมี CSR นะคะของกองด้วยที่จะไปช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็ติดตามได้ทางเพจของ Mrs. Thailand World Bangkok นะคะ แล้วก็เราจะมีในเรื่องของไปสวัสดีสื่ออีกรอบนึงนะคะ ซึ่งเราก็จะมีไปขอบคุณนะคะสื่อด้วยนะคะถึงสถานที่ นอกจากนั้นก็จะมีทำกิจกรรมต่างๆให้กับสปอนเซอร์ แล้วก็ วันจริงก็คือรอบตัดสินนะคะ 24 พฤษภาคมค่ะ ก็ วันนั้นน่าจะ มีความสนุกสนานอยู่นะคะ เพราะว่าเราคงจะต้องมีกิจกรรมต่างๆในวันจริงด้วย แล้วก็จะต้องเป็นการมอบมงแล้วค่ะวันนั้นนะคะ ก็ 24 พฤษภาคมที่ฟีนิกซ์ประตูน้ำค่ะ
ในส่วนของกรุงเทพอะค่ะเรามองคนที่จะเป็นผู้คว้ามงกุฎเนี่ยเราอยากได้แบบไหนเพื่อไปสู้บนเวทีใหญ่ค่ะ
ในส่วนของกรุงเทพนะคะที่มอง หนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องดึงศักยภาพของตัวเองออกมาความสวยงามความที่ โชว์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้รับทราบว่าโอเคเราเป็น Mrs. ก็จริงแต่ว่าเราก็ยังสามารถที่ว่ายังประกอบกิจการอย่างอื่นได้ไม่ใช่ว่าแค่งานในครอบครัวอย่างเดียวมันก็จะเป็น ประเขาเรียกว่า ประกอบกับยุคใหม่ที่ว่าผู้หญิงก็ต้อง ไม่ถึงกับว่าเป็นช้างเท้าหน้าแต่ก็คือดึงศักยภาพตัวเองในการทำงานออกมานอกจากความเป็นแม่ที่อยู่ที่บ้านในครอบครัวแล้วค่ะ
อืม
ก็คือเราดูศักยภาพโดยรวม
ใช
ใช่ค่ะ
่
สำหรับคนที่จะคว้ามงของกรุงเทพ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ใช่
ในส่วนของชลบุรีบ้างล่ะคะรายละเอียดการจัดกิจกรรมจะมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง
สำหรับชลบุรีนะคะ Mrs. Thailand World ชลบุรี 2025 Presented by Terry Boy Group นะคะ เรามีกิจกรรมแน่นค่ะ วันที่ 8 นี้นะคะ เราก็จะ จัดกิจกรรมที่เก็บตัวที่เกาะล้านค่ะ ซึ่งช่วงเช้าเราจะเป็นกิจกรรมที่มอบทุนการศึกษานะคะ ให้เด็กเรียนดียากไร้สนับสนุน by Terry Boy Group เช่นกันนะคะ ส่วนตอนบ่ายเราก็ยังร่วมมือทำงานเกี่ยวกับการทำ CSR ทางทะเลนะคะ การรักโลกกับเมืองพัทยาด้วยเช่นกัน และสุดท้ายค่ะ เราก็จะมีแคมเปญด้วยนะคะ ร่วมกับทางสปอนเซอร์คือโคปาคาบาน่าบีชนะคะ ที่จะต้องไปทำกิจกรรมอันนี้เป็นแคมเปญอีกหนึ่งเช่นกัน ส่วนวันสุดท้ายค่ะ วัน final วันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ เราก็จะจัดในส่วนของ Fine Dining นะคะ ซึ่งจะการนำซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหารของ local ของชลบุรีนะคะ มารังสรรค์ให้เป็นเมนูสุดพิเศษค่ะ พร้อมกับชมรอบ final ของ Mrs. Thailand World ชลบุรีค่ะ ซึ่งวันนั้นจะได้รู้กันค่ะว่าใครจะเป็นตัวแทนของชลบุรีฝากติดตามด้วยนะคะ
พี่แป้งอยากได้นางงามแบบไหนยังไงคะที่แบบว่าจะสามารถชนะใจคณะกรรมการแล้วก็ได้มงกุฎของชลบุรีไป
ทุกอย่างนะคะ บอกเลยว่าทุกคนน่ะที่คัดมาแล้ว top finalist เนี่ยมีคุณสมบัติครบทุกคน แต่ว่าหลังจากวันนี้เราจะดูว่าเขาจะ shining ออกมาได้อย่างไร ในความเป็น mom ความเป็น manifest ความเป็นpowerful woman ที่จะต้อง ส่งพลังออกมาให้เราเห็น แล้วก็จะต้องติดตามกันอีกทีค่ะว่าทั้ง 5 ท่านเขาจะแสดงศักยภาพยังไงบ้างค่ะ
กับความตั้งใจในการทำเวทีประกวด
ค่ะ
ทำไมเพราะอะไรพี่แป้งถึงได้ที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากทำเวทีประกวดสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว
จริงๆ แป้งเริ่มจากการที่เราเป็นนางงามเวทีนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็ได้รับตำแหน่ง สุดท้ายนี้เราผันตัวมาเป็น PD เอง เพราะเราเชื่อว่าแล้วก็ เวทีนี้ค่ะให้ประสบการณ์ แล้วก็ให้ เหมือนเปิดประตูบานหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าเราเคยมีประสบการณ์หรือมีศักยภาพแบบนี้มาก่อน ได้โชว์ว่าเอ้ยเราก็เก่งนะ เราก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำและสุดท้ายค่ะ เราอยากจะเป็นคุณแม่ที่ดี แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัว สุดท้าย ความเป็นแม่มันยิ่งใหญ่ค่ะ ลูกชายคือกำลังที่สำคัญที่ทำให้เราผลักดันมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็อยากบอกผู้หญิงทุกคนค่ะว่าคุณก็สามารถที่จะเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งและเป็น the best version ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของกรุงเทพล่ะคะทำไมถึงแบบว่าอยากจะมาสนับสนุนหรืออยากจะแบบมาเป็น PD ให้กับเวทีการประกวดนี้คะ
คุณเบนจะตอบไหมคะ
สำหรับกรุงเทพนะคะก็คือลี่ก็มีความคิดเห็นเหมือนกับคุณแป้งเนาะว่าคือผู้หญิงในสมัยนี้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องปิดกั้นตัวเองอยู่ที่บ้านลี่อยากจะส่งเสริมในนามของบริษัท Sunday Creation พวกเราทุกคนอยากจะส่งเสริมให้ผู้หญิงทุกคนยืนได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือครอบครัวเป็นแรงผลักดันสำคัญในการดำรงชีวิตสิ่งแวดล้อมเพื่อนฝูงคุณภาพสังคมเรามองเห็นโอกาสตรงนี้ที่จะช่วยกันสนับสนุนสังคมและก็ชุมชนในปัจจุบันนี้ค่ะ
สำหรับคนที่ติดตามโดยเฉพาะแฟนนางงามจะได้อะไรจากเวทีการประกวดนี้บ้าง
ได้เห็นถึงว่าศักยภาพของผู้หญิงที่สมรสแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เท่าเทียมกัน แล้วก็ทุกคนสามารถดึงเอาศักยภาพตัวเองออกมาได้ เพื่อให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับในรูปแบบในแบบของตนเองนะคะ คุณค่าตัวเองความสวยงามแบบที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะไปเปิดกว้างให้กับสังคมชุมชนได้ ทุกคนจะได้มีเหมือนเป็นพลังบวกนะคะ ในการที่จะ เดินหน้าต่อไปให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ในหลายๆมิติหลายๆด้านค่ะ
ในส่วนของกรุงเทพเองมีอะไรอยากจะขอบคุณหรืออยากจะบอกกับทางสปอนไหมคะที่แบบว่ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการสนับสนุนของเรา
ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆรายนะคะ ผู้สนับสนุนเราเพราะว่าตอนที่เราคุยกันเนี่ยก็ทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นการส่งเสริม สถาบันครอบครัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่อาจจะเป็นภรรยาที่อยากที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดตรงนั้นออกมา แล้วก็มีความสามารถมีศักยภาพตัวเองนะคะ ที่จะออกมาโชว์ให้กับทุกๆคนเป็นแรงบันดาลใจที่ดี ผู้สนับสนุนเขาก็เลยมองเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขามองว่าน่าสนใจและเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่ด้วยที่เขาอาจจะยังไม่เคย ได้ร่วมนะคะ ก็เลยมีความ เหมือนมีความเต็มใจที่จะอยากจะมาร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลายๆราย มากๆเลยนะคะ ที่ทางกรุงเทพเองชลบุรีเองก็ได้รับการสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะในนี่ก็เป็นปีแรกของพวกเราด้วยนะคะ แต่ก็มีหลายๆท่านที่สนใจ ก็อยากจะฝากด้วยค่ะว่า ถ้าในงานนี้ก็จะได้เห็นบ้างแล้วบางรายนะคะ ก็อยากจะเชิญไปที่ของงานวันรอบตัดสินด้วยทั้งของชลบุรีของกรุงเทพก็จะมีกิจกรรมร่วมเล่นด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้าใน รอบตัดสินเวลาช่วงเวลาจริงๆค่ะ ที่หน้างานค่ะ
เสริมหน่อยค่ะพี่แป้ง
ค่ะก็อยากให้ฝากติดตามนะคะ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นทั้งฝั่งของกรุงเทพและชลบุรีด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ วัน final นะคะ 31 พฤษภาคมนี้ที่วานิลาสกายบางพระนะคะ แล้วก็ แฟนเพจแล้วก็ ขอโทษแฟนเพจนะคะก็ฝากติดตามทางเพจ Facebook นะคะ ทั้ง 2 เพจของกองประกวดได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร